สวัสดีครับ บทนี้เป็นบทสุดท้ายนะครับสำหรับของวิชานี้นะครับ ในของเทอมที่ หนึ่ง เดี๋ยวในเทอมที่สองนะครับ นักศึกษาจะได้มาเรียนในวิชานี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ก็จะเป็นเรื่องใหม่ที่ต่อยอดจาก ห้า บทแรกนี้ โอเคครับ วันนี้เรามาคุยกันในเรื่องการสื่อสารยุคดิจิทัลนะครับ หัวข้อบรรยายนะครับ หนึ่ง พื้นฐานการสื่อสาร สอง ลักษณะการสื่อสารยุคดิจิทัล สาม แนวทางการสื่อสารยุคดิจิทัลเพื่อการสื่อสารให้ได้ความหมายและสร้างคุณค่า สี่ การสื่อสารยุคดิจิทัลให้ปลอดภัย ห้า การจัดการปัญหาการสื่อสารยุคดิจิทัล และสุดท้ายนะครับ ผลการวิเคราะห์ การประยุกต์ การสื่อสารยุคดิจิทัลในชีวิตประจำวัน พื้นฐานการสื่อสารนะครับ การสื่อสารเกี่ยวข้องกับมนุษย์มาตลอดชีวิตนะครับ และเป็นส่วนสำคัญพื้นฐานของการดำรงชีวิต หรืออาจกล่าวได้ว่ามนุษย์เราผูกพันกับชุดประสบการณ์การสื่อสารตลอดเวลา เราไม่สามารถดำเนินชีวิตอยู่ตามลำพังได้โดยไม่ต้องพึ่งพาอาศัยผู้อื่น ดังนั้นการติดต่อสื่อสารจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง เมื่อเทคโนโลยีการสื่อสารของเรานะครับ มีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว กระบวนการการสื่อสารก็ต้องพัฒนาเปลี่ยนแปลงมากขึ้นตามไปด้วย ในฐานะผู้ส่งสาร ผู้รับสาร สื่อหรือช่องทางการสื่อสารในยุคนี้ จัดได้ว่าเป็นยุคสื่อหลอมรวม สื่อหลอมรวมดังกล่าวจะส่งผลกระทบต่อเนื่องต่อประชากรรุ่นใหม่ ที่เรียกว่ากลุ่มมิเลเนียล ซึ่งกลุ่มนี้มีเทคโนโลยีการสื่อสารเป็นปัจจัยที่ห้าในการดำเนินชีวิต ยุคสื่อหลอมรวมนะครับ หรือ Media Convergence ส่งผลกระทบต่อประชากรรุ่นใหม่ ทำให้การติดต่อสื่อสารรวดเร็วกว่าเดิม และประสานโลกไว้ด้วยกัน ผลที่ตามมาคือ พลังข่าวสารที่ครอบงำสังคม และวัฒนธรรมทุกภาคส่วน คำถามคือ ทุกคนยังยอมรับให้สื่อมีอิทธิพลเหนือผู้คนต่อไป หรือพวกเราต้องเปลี่ยนบทบาทตนเองมาเป็นผู้มีอิทธิพลต่อสื่อ ดังนั้นการรู้เท่าทันสื่อ หรือ Media Literacy จึงเป็นทักษะชีวิตที่จำเป็นต่อพวกเราทุกคนในการรับมือกับสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยสื่อหลากหลาย ก่อนที่จะพูดเรื่องต่อไปนะครับ เรามาดูก่อนนะครับว่าความหมายของสื่อคืออะไร สื่อนิยามความหมายสั้นๆ คำนี้มีการให้นิยามหลากหลาย เช่นนะครับ เมื่อพิจารณาตามคำศัพท์ สื่อตรงกับคำในภาษาอังกฤษว่า medium วงเล็บนะครับ เป็นเอกพจน์ หรือ media วงเล็บนะครับ เป็นพหูพจน์ แปลว่าสายกลาง ภาวะที่อยู่ตรงกลาง สิ่งที่อยู่ระหว่างกลาง สื่อมวลชน เช่น วิทยุ โทรทัศน์ หนังสือพิมพ์ แมกกาซีน และจากพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิต พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ให้ความหมายไว้ว่า สื่อ ในวงเล็บนะครับ กริยา หมายถึงติดต่อให้ถึงกัน เช่น สื่อความหมาย ชักนำให้รู้จักกัน สื่อในวงเล็บ นาม หมายถึงผู้หรือสิ่งที่ติดต่อให้ถึงกัน หรือชักนำให้รู้จักกัน เช่น เขาใช้จดหมายเป็นสื่อติดต่อกัน เรียกผู้ที่ทำหน้าที่ชักนำให้หญิงชายได้แต่งงานกันว่า พ่อสื่อหรือแม่สื่อ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ความหมายในด้านการเป็นช่องทางการสื่อสาร พิจารณาแบบจำลองของโบโรนะครับ สื่อนับว่าเป็นองค์ประกอบสำคัญในกระบวนการสื่อสารที่หมายถึงขั้นตอนการสื่อสารจากผู้ส่งสารทำการส่งสารไปยังผู้รับสาร โดยผ่านช่องทางการสื่อสาร อาจมีปฏิกิริยาสะท้อนกลับจากผู้รับสารสู่ผู้ส่งสาร โดยในกระบวนการสื่อสารนั้นผู้ส่งสารจะทำหน้าที่เป็นผู้รับสารในบางขณะ และผู้รับสารก็จะทำหน้าที่เป็นผู้ส่งสารในบางขณะ สลับสับเปลี่ยนกันไป ไปตามบทบาทในขณะนั้น ทั้งนี้กระบวนการสื่อสารอาจมีสิ่งรบกวนหรือกีดขวางสื่อสารได้นะครับ จากภาพนะครับก็จะเป็นแบบจำลอง เอส เอ็ม ซี อาร์ ของโบโร ต่อมานะครับจากคำพูดที่ว่า the source is the originator of the message เป็นต้นตอของข่าวสาร ซึ่งหมายความโดยทั่วไปของผู้ส่งสาร อาจเป็นบุคคลหรือกลุ่มคนที่ต้องการจะทำการสื่อความคิด ความรู้สึก ความต้องการ ข่าวสาร และวัตถุประสงค์ของตน หรืออีกนัยหนึ่งอาจเป็นองค์กร หน่วยงานต่างๆ เช่น พรรคการเมือง บริษัท รัฐบาล หน่วยงานราชการก็ได้ มีความสำคัญในการเป็นผู้เข้ารหัส เรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ จากที่เรารับรู้แล้วว่าความหมายของสื่อเป็นอย่างไร เรามาดูอีกตัวหนึ่งก็คือ ความหมายของการใช้สื่อดิจิทัลเพื่อการสื่อสาร ตัวแรกนะครับ สื่อดิจิทัล หมายถึงสื่ออิเล็กทรอนิกส์ซึ่งทำงานโดยใช้รหัสดิจิทัล ในวงเล็บนะครับ ดิจิทัลหมายถึงการแยกแยะระหว่าง ศูนย์ กับ หนึ่ง ในการแสดงข้อมูล สื่อดิจิทัล เช่นเดียวกับสื่อเสียง วิดีโอ หรือเนื้อหาดิจิทัลอื่นๆ สามารถถูกสร้างขึ้น อ้างอิงถึง และได้รับการแจกจ่ายผ่านทางเครื่องประมวลผลข้อมูลดิจิทัล สื่อดิจิทัลได้นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงเมื่อเทียบกับสื่ออนาล็อก การสื่อสารดิจิทัลคือขบวนการที่ใช้ทักษะในการวิเคราะห์ผู้รับสารและส่งสารให้มีความเหมาะสมในระดับของการสื่อสารของแต่ละบุคคล ผ่านช่องทางการสื่อสารต่างๆ ในที่นี้คือสื่อดิจิทัลทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนสาร เช่น ข้อความ ภาพ เสียง เป็นต้น องค์ประกอบหลักของกระบวนการสื่อสารประกอบไปด้วย ห้า ส่วน หนึ่ง ผู้ส่งสาร คือผู้เป็นเจ้าของสาร สารสนเทศ หรือข้อความที่จะต้องการส่งสารของตัวเองไปยังผู้รับสาร สอง สาร คือเนื้อหาที่ต้องการสื่อความหมายไปยังผู้รับสาร ซึ่งผู้รับสารเมื่อได้รับสารดังกล่าว อาจจะเกิดปฏิกิริยาสะท้อนกลับนะครับ เช่น ปฏิบัติตามเนื้อสาร เกิดความสนใจ เกิดการเรียนรู้ เกิดการโต้แย้ง เป็นต้น สาม ช่องทางการสื่อสาร คือ ช่องทางที่นำสารไปยังผู้รับสาร ช่องทางสื่อสารดั้งเดิม วงเล็บนะครับ คือสื่อดั้งเดิม เช่น สื่อสิ่งพิมพ์ สื่อโทรทัศน์ สื่อวิทยุ เป็นต้น ช่องทางสื่อดิจิทัล วงเล็บนะครับ สื่อใหม่ เช่น สื่ออินเทอร์เน็ต สื่อสังคมออนไลน์ เป็นต้น สี่ ผู้รับสาร คือเป้าหมายที่ผู้ส่งสารต้องสื่อสารความหมายให้ไปถึง ซึ่งเป็นบุคคลหรือกลุ่มคน ห้า ปฏิกิริยาสะท้อนกลับ คือปฏิกิริยาที่ผู้ส่งสารส่งมา โดยผู้รับสารสามารถมีปฏิกิริยาทางบวก หรือทางลบก็ได้ หลังจากได้รับสารไปแล้ว ความสำคัญของการสื่อสารนะครับ เราแบ่งออกเป็นระดับจุลภาคและระดับมหาภาค ตารางนี้เป็นการเปรียบเทียบกันนะครับ ในระดับจุลภาคและระดับมหาภาค ดูตารางของระดับจุลภาคก่อนนะครับ ในระดับจุลภาค ความสำคัญของการสื่อสารคือ ความสำคัญต่อชีวิตประจำวันของมนุษย์ ความสำคัญต่อสังคม ความสำคัญต่อการสร้างความร่วมมือ ความสำคัญต่อการศึกษาและแสวงหาความรู้ ความสำคัญต่อการสร้าง การรับรู้กับตนเอง ความสำคัญต่อการให้ความบันเทิง ความสำคัญต่อการเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาพยาบาล ความสำคัญต่อการทำจิตบำบัด อันนี้คือในระดับจุลภาคนะครับ ต่อมานะครับ ความสำคัญในระดับมหาภาค ความสำคัญต่อการเมืองการปกครอง ความสำคัญต่อการเมืองระหว่างประเทศ ความสำคัญต่อการเสริมสร้างประชาธิปไตย ความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศ ความสำคัญต่อการถ่ายทอดวัฒนธรรม ความสำคัญต่อการศึกษา ความสำคัญต่อธุรกิจและอุตสาหกรรม ความสำคัญต่อการสร้างประสิทธิภาพการบริหารองค์กร รูปแบบของการส่งสาร การสื่อสารนั้นขึ้นอยู่กับปัจจัยสองปัจจัย กล่าวคือ ปัจจัยด้านเวลาและปัจจัยด้านสถานที่ ดังนี้ ปัจจัยด้านเวลาหมายถึงการสื่อสารระหว่างผู้รับสารและผู้ส่งสาร โดยมีการส่งสารผ่านช่องทางภายในช่วงเวลาเดียวกัน ในภาษาอังกฤษใช้คำว่า synchronize นะครับ กับการสื่อสารระหว่างผู้รับสารและผู้ส่งสารในเวลาที่แตกต่างกัน ภาษาอังกฤษใช้คำว่า asynchronous นะครับ สอง ปัจจัยด้านสถานที่หมายถึงการสื่อสารระหว่างผู้รับสารและผู้ส่งสารอยู่ในสถานที่เดียวกัน และผู้รับสารและผู้ส่งสารอยู่ต่างสถานที่กัน หรือการสื่อสารผ่านช่องทางออนไลน์ ประเภทของการสื่อสาร แบ่งประเภทของการสื่อสารด้วยระดับภาษาของการใช้ภาษา จะสามารถจำแนกได้เป็นสองประเภทหลักดังนี้ หนึ่ง การสื่อสารแบบทางการ เป็นการสื่อสารที่มีระเบียบ แบบแผน และมีข้อกำหนดที่ได้วางไว้เป็นมาตรฐานขององค์กรหรือสังคม การสื่อสารไม่เป็นทางการ เป็นประเภทของการสื่อสารที่ไม่ต้องอิงจากรูปแบบการสื่อสารแบบเป็นทางการ ไม่มีข้อกำหนดรูปแบบของภาษาที่ชัดเจน การจำแนกประเภทของการสื่อสารสามารถจำแนกได้หลายลักษณะตามเกณฑ์และวัตถุประสงค์ที่จะนำมาพิจารณา โดยทั่วไปสามารถจำแนกประเภทของการสื่อสารตามเกณฑ์ต่างๆได้ดังนี้ หนึ่ง การสื่อสารในตนเอง การสื่อสารที่บุคคลเดียวเป็นผู้รับสารและผู้ส่งสาร สอง การสื่อสารระหว่างบุคคล เป็นการสื่อสารระหว่างสองคนขึ้นไป สื่อสารกันโดยเป็นทั้งผู้ส่งและผู้รับสลับกัน การสื่อสารประเภทนี้ถือได้ว่าเป็นการสื่อสารในลักษณะของกลุ่มย่อย สาม การสื่อสารแบบกลุ่ม เป็นการสื่อสารระหว่างกลุ่มคนจำนวนมาก ไม่อาจมองเห็นหน้าตาได้อย่างทั่วถึง สมาชิกในกลุ่มไม่สามารถทำหน้าที่เป็นผู้ส่งสารและผู้รับสารกันได้ทุกคน สี่ การสื่อสารมวลชน เป็นการสื่อสารโดยอาศัยสื่อมวลชน ในการสื่อสารไปยังประชาชนจำนวนมาก ในเวลาเดียวกัน หรือใกล้เคียงกัน ซึ่งประชาชนจะอยู่กระจัดกระจายทั่วไป เพื่อให้การสื่อสารเป็นไปได้อย่างรวดเร็ว จึงต้องอาศัยสื่อเป็นสื่อมวลชน ซึ่งมีอยู่ สี่ ชนิดได้แก่ หนังสือพิมพ์ วิทยุโทรทัศน์ และภาพยนตร์ เป็นเครื่องมือในการสื่อสาร รูปแบบของการติดต่อสื่อสาร การสื่อสารระหว่างมนุษย์ สามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภท โดยอ้างอิงจากจำนวนของผู้รับสารและผู้ส่งสาร ซึ่งสามารถแบ่งได้เป็นรูปแบบดังต่อไปนี้ การสื่อสารแบบตัวต่อตัว เป็นการสื่อสารที่มีผู้รับสารและผู้ส่งสารไม่เกินสามคน ครอบคลุมทั้งการสื่อระยะใกล้และระยะไกล อาจจะเผชิญหน้ากันหรือไม่ก็ได้ ขึ้นอยู่กับบริบทและจุดประสงค์ของการสื่อสาร ซึ่งมีจุดประสงค์ได้หลายรูปแบบ เช่น การสร้างความสัมพันธ์ การแจ้งข่าว การถ่ายทอดความรู้ และการเสนอแนะชักจูง เป็นต้น สอง การสื่อสารแบบกลุ่ม เป็นการสื่อสารระหว่างกลุ่มบุคคลจำนวนมาก ที่มีความสนใจร่วม หรือต้องการแสดงออกในเรื่องเดียวกัน ซึ่งสามารถเป็นได้ตั้งแต่การสื่อสารภายในกลุ่มเล็ก เช่น การล้อมวงสนทนา การอภิปราย ตลอดจนถึงการสื่อสารแบบกลุ่มใหญ่ เช่น การสัมมนา การบรรยาย เป็นต้น และมักมีระดับการใช้ภาษาเป็นทางการ ลักษณะการสื่อสารในยุคดิจิทัล การสื่อสารยุคดิจิทัลหมายถึง การสื่อสารระหว่างบุคคลและสังคม ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต โดยใช้อุปกรณ์ดิจิทัลต่างๆ เช่น คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต เป็นต้น และผ่านช่องทางการสื่อสารดิจิทัล หรือดิจิทัลแพลตฟอร์ม รูปแบบการสื่อสารดิจิทัลมีรูปแบบการสื่อสารที่หลากหลาย ครอบคลุมทั้งตัวอักษร ภาพ เสียง และภาพเคลื่อนไหว และมีการพัฒนาสู่สื่อรูปแบบผสมผสาน รวมทั้งสื่อเสมือนจริง Virtual Reality ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเชื่อมโยงกันได้มากขึ้น ลักษณะของการสื่อสารยุคดิจิทัล การสื่อสารผ่านเครือข่ายสังคมออนไลน์ การสื่อสารด้วย Facebook อันนี้ผมคงไม่ต้องมาอธิบายมากนะครับ เพราะว่านักศึกษาใช้กันทุกคน ลักษณะของการสื่อสารก็ตามภาพนะครับ ก็จะมีกลุ่มต่างๆที่นักศึกษาสนใจแล้วก็สร้างกลุ่มกันขึ้นมา หรือสร้างแฟนเพจกันขึ้นมาใช่ไหมครับ อีกส่วนหนึ่งก็เป็นการส่ง message คุยกัน
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Assignment ที่ ห้า นะครับ ข้อที่ หนึ่ง นะครับ ให้นักศึกษาบอกข้อดีและข้อเสียของ Facebook พร้อมกับยกตัวอย่างด้วยนะครับว่าข้อดีเป็นอย่างไร ข้อเสียเป็นอย่างไร
ตัวต่อมานะครับก็เป็นการสื่อสารด้วย Twitter Twitter เป็นการบริการเครือข่ายสังคมออนไลน์จำพวก Microblog โดยผู้ใช้สามารถส่งข้อความไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวอักษร การสื่อสารด้วย YouTube YouTube คือเว็บไซต์ที่ให้บริการแลกเปลี่ยนวิดีโอระหว่างผู้ใช้ได้ฟรี ปัจจุบัน YouTube มีการเปลี่ยนแปลงและเปิดกว้างในการสร้างคอนเทนต์ลงใน YouTube ทำให้เกิดอาชีพใหม่ที่เรียกว่า ยูทูบเบอร์
สำหรับข้อที่สองนะครับ ให้นักศึกษาคิดว่าถ้านักศึกษาเป็นยูทูบเบอร์นักศึกษาคิดว่านักศึกษาจะนำเสนอเนื้อหาอะไร และเพราะเหตุใด
ต่อมาครับ การสื่อสารด้วย Instagram Instagram หรือเรียกสั้นๆว่า ไอ จี เป็นแอปฟรีสำหรับการแชร์รูปภาพและวิดีโอ
ในข้อที่สามนะครับ ถ้านักศึกษาจะทำการขายสินค้าของท้องถิ่นของนักศึกษาเอง นักศึกษาจะเลือกเครือข่ายสังคมออนไลน์ตัวใด เพราะเหตุใด สำหรับข้อที่สี่นะครับ ข้อสุดท้าย ให้นักศึกษาบอกข้อดีและข้อเสียของสังคมออนไลน์ พร้อมกับยกตัวอย่าง การส่งงานนะครับ ให้นักศึกษาทำการเขียนคำตอบลงกระดาษ และถ่ายรูปส่งมาที่ kittipong at cs dot r m u dot a c dot t h ส่งก่อนวันที่ สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลับไปที่การบรรยายนะครับ
รูปแบบใหม่ของการสื่อสารดิจิทัลที่น่าสนใจ Mention เรียกว่าการแท็กบุคคลอื่นๆ ทำโดยการพิมพ์ at sign และตามด้วยชื่อบัญชีของบุคคลนั้น เพื่อให้บุคคลนั้นสามารถเห็นข้อความนั้นได้ Hashtag คือการกำหนดคำสำคัญโดยพิมพ์ตามหลังสัญลักษณ์ตัวสี่เหลี่ยม ซึ่งจะทำให้สะดวกต่อการค้นหาเรื่องราวที่เป็นประเด็นสนใจร่วมกัน ซึ่งในปัจจุบันถือเป็นศูนย์ข่าวหรือเรื่องราวตามกระแสที่สามารถค้นหาได้อย่างรวดเร็ว การใช้สติกเกอร์ คือการสื่อสารด้วยสัญลักษณ์ ซึ่งแต่เดิมมีการเริ่มต้นมาจากการใช้งานโปรแกรมสนทนาก็คือ ไลน์ นะครับ โดยมีการพิมพ์ตัวอักษรเพื่อแสดงความรู้สึก แนวทางการสื่อสารยุคดิจิทัลเพื่อสื่อสารให้ได้ความหมายและสร้างคุณค่า การสื่อสารด้วยรูปแบบใดก็ตาม ผู้ส่งสารหรือผู้สื่อสารต้องคำนึงถึงหลักการสำคัญสามข้อได้แก่ หนึ่ง มีความรับผิดชอบ คือการคำนึงถึงผลกระทบที่จะตามมาหลังจากการสื่อสารนั้นเกิดขึ้นแล้ว หรือสารนั้นถูกเผยแพร่ ซึ่งอาจก่อให้เกิดผลด้านบวกและด้านลบต่อบุคคลและสังคม สอง มีความปราณีต หมายความว่าอะไรครับ เลือกระดับของภาษา การเลือกสรรถ้อยคำ การใช้สำนวนทางภาษา การจัดองค์ประกอบ การจัดรูปแบบ ลำดับเนื้อหา และแสดงเนื้อหาสาระ ความหมาย โดยสารที่ถูกส่งออกไป ต้องมีความกระชับ ความไพเราะ สุภาพ เพื่อให้บรรลุจุดประสงค์ของการสื่อสาร รวมถึงเลือกใช้ช่องทางและอุปกรณ์ให้เหมาะสม สาม ถูกกาลเทศะ คือการคำนึงถึงผู้รับสาร จุดประสงค์การสื่อสาร กฎระเบียบ ข้อบังคับ ระยะเวลา เครื่องมือ เทคโนโลยี และสภาพแวดล้อม การสื่อสารยุคดิจิทัลให้ปลอดภัย เพื่อเป็นการเสริมสร้างความปลอดภัยในการใช้การสื่อสารดิจิทัล ผู้ใช้ควรคำนึงถึงหลัก สอง พี และ สอง เอฟ ซึ่งประกอบด้วยดังนี้ อันที่หนึ่งนะครับ prevention หรือการป้องกัน ผู้ใช้ควรเรียนรู้เครื่องมือหรือช่องทางที่ใช้ในการสื่อสาร ว่ามีคุณสมบัติอย่างไร รวมถึงการตรวจสอบแหล่งที่มาของสารและข้อมูล ปฏิเสธไม่รับสารหรือสื่อที่ไม่เหมาะสม การตั้งค่าป้องกัน ทั้งในรูปแบบของเว็บไซต์หรือไฟล์ Protection ปกป้อง ให้ปกป้องความปลอดภัยในการสื่อสารดิจิทัล ผ่านการตั้งค่าในแต่ละแพลตฟอร์ม รวมทั้งการตระหนักในการใช้งานเพื่อปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลของตนเอง และไม่ละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลของผู้อื่น สาม Final Decision ไตร่ตรอง ให้ป้องกันความเป็นส่วนตัวของการใช้สื่อดิจิทัลและการวิเคราะห์ไตร่ตรองอย่างรอบคอบ ถึงผลกระทบในด้านต่างๆ ก่อนที่จะสื่อสารข้อมูลข่าวสารใดๆ บนเครือข่ายสังคมออนไลน์ และเมื่อมีการส่งสารนั้นไปแล้ว ด้วยธรรมชาติของสื่อดิจิทัล จะสามารถเผยแพร่ไปได้อย่างรวดเร็ว และแก้ปัญหาได้ยาก สี่ Friend Acceptation Filtering หรือการคัดสรร การสร้างสังคมบนเครือข่ายออนไลน์ ต้องคัดกรองบุคคลที่จะเข้ามาเป็นเพื่อนในสังคมออนไลน์ หรือคัดเลือกผู้ที่ติดต่อผ่านสื่อดิจิทัล ไม่ควรเปิดให้คนที่ไม่รู้จักเข้ามาได้ การจัดการปัญหาการสื่อสารในยุคดิจิทัล แนวทางการสื่อสารดิจิทัลอย่างสร้างสรรค์ ตามหลัก เจ็ด ซี ซึ่งประกอบไปด้วย C ที่หนึ่ง Complete มีความสมบูรณ์ครบถ้วน การสื่อสารที่ดี สารที่ส่งควรมีความครบถ้วนสมบูรณ์เสียก่อน ที่จะส่งออกไปยังผู้รับสาร เพื่อให้เข้าใจจุดมุ่งหมายของการสื่อสารตรงกัน C ที่สอง Conciseness คือกระชับ ลักษณะของการสื่อสารให้กระชับ เน้นเนื้อหาและข้อความที่สำคัญเป็นหลัก หลีกเลี่ยงการใช้คำที่มากเกินไป โดยไม่มีความจำเป็น C ที่สามนะครับ Consideration พินิจ พิเคราะห์ เห็นอกเห็นใจผู้อื่น การสื่อสารที่ดีต้องพิจารณาถึงมุมมองของผู้รับสารในด้านความคิด ความเชื่อ ระดับการศึกษา พยายามทำความเข้าใจผู้รับสาร ความต้องการ อารมณ์ และปัญหาของเขา C ที่สี่ Clarity ชัดเจน การสื่อสารไม่ว่าจะด้วยการพูด การเขียน จะต้องเป็นการสื่อสารที่มีความชัดเจน เรียบง่าย เมื่อสื่อสารออกไปแล้ว ผู้รับสารต้องมีความเข้าใจที่ชัดเจน เช่นเดียวกับผู้ส่งสาร C ที่ห้า Concrete เป็นรูปธรรม การสื่อสารแบบชัดเจน และเป็นรูปธรรม ด้วยข้อความประกอบด้วยข้อเท็จจริง หรือตัวเลขที่ชัดเจน ช่วยเพิ่มความมั่นใจ ซึ่งจะทำให้ไม่ถูกตีความผิดๆ C ที่หก Courtesy สุภาพ การสื่อสารที่สุภาพ เป็นมารยาทอย่างหนึ่งในการแสดงออกถึงความคิดและความรู้สึกของผู้ส่งสารที่จะถึงผู้ส่งสาร C ที่เจ็ด Correct ถูกต้อง ความถูกต้องเป็นสิ่งที่ผู้ส่งสารควรพิจารณาและตรวจสอบก่อนที่จะส่งสารออกไป ถ้านักศึกษาทำได้ทั้ง เจ็ด C นี้ ก็จะขจัดปัญหาการสื่อสารในยุคดิจิทัลได้มากขึ้นนะครับ ผลการวิเคราะห์และการประยุกต์การสื่อสารยุคดิจิทัลในชีวิตประจำวัน หนึ่ง ต้องเข้าใจจุดประสงค์ของเรื่องที่จะต้องการสื่อสารว่าควรใช้ช่องทางจึงจะเหมาะสมที่สุด โดยต้องคำนึงถึงหลักการสื่อสารพื้นฐาน ไม่ต่างจากสื่อสารในรูปแบบดั้งเดิม สอง ต้องเข้าใจถึงข้อดีและข้อเสียของการสื่อสารในยุคดิจิทัลแต่ละประเภท เพื่อที่จะสามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างสูงสุด สาม หลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจจะตามมาภายหลัง อันนี้คืออะไรครับ คือถ้าเราไม่ไตร่ตรอง ไม่คิด แล้วเราโพสต์เข้าไปหรือเผยแพร่เข้าไป ตัวนี้แหละจะเป็นปัญหาตามมาภายหลังนะครับ โอเคนะครับ ในบทนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ